สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำวันพฤหัสที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรัก ใบแรกได้พญายมราช ใบที่ 2 ได้เป็นพระเพลิง ใบที่ 3 ได้พระรุนเทพบุตร ในเรื่องของการงานเนี่ยต้องบอกว่าปัญหาเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ต้องรู้จักปล่อยวางและทำความเข้าใจกับปัญหาที่เกิดเข้ามาสักนิดนึง พยายามอย่าใจร้อนนะครับนะพยายามอย่าใจร้อน เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดกับบรรยากาศภายในที่ทำงานพอสมควรนะครับ อยากจะลาออกไปหาที่ทำงานใหม่ๆ หรืออะไรพวกนี้ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับนะว่าการที่ว่าเราออกมาแล้วเนี่ยจะนำพาปัญหามาให้กับครอบครัวของเราไหม หรือว่าตัวเราเองจะเดือดร้อนไหม เพราะดูแล้วมีโอกาสที่จะได้ออกจากงานค่อนข้างที่จะสูงนะครับ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ ตามที่คุณตั้งใจไว้ แต่ว่า อาจจะต้องตัดสินใจให้ดีว่าการที่ว่าเราออกมาแล้ว หรือว่าการที่เราจะมูฟไปเนี่ย มันเป็นผลดีหรือผลเสียกับเรามากน้อยสักขนาดไหนนะครับ อย่าใช้อารมณ์เข้ามาเป็นตัวตัดสินในเรื่องของการทำงานนะ วันนี้อาจจะต้องใช้สติสักนิดนึงนะครับ ยังมีปัญหาอยู่คิดทบทวนให้ดีสักนิดนึงสำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจอยู่ ในเรื่องของการเงิน เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความร้อนใจนะครับนะร้อนใจ พยายามหาเงินทุกทิศทุกทางเพื่อที่จะมาใช้จ่ายภายในครอบครัวนะครับ จะทำอะไรอาจจะต้องตัดสินใจให้ดี อย่าเพิ่งใจร้อนเพราะดูแล้วมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับทำอะไรอาจจะต้องทำให้มันนานๆสักนิดหนึ่งนะครับ แก้ไขปัญหาทีละขั้นทีละตอน เดี๋ยวรอคอยจังหวะและโอกาสเนี่ยมันจะทำให้คุณผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องของการเงิน แต่ช่วงนี้ก็ใช้จ่ายให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของความรักต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ว่าการจำกัดอิสรภาพหรือตั้งกฎเกณฑ์ในการผูกมัดกับคนรักมากไปพอสมควรนะครับมันจะทำให้เรามีปัญหานะควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี ดูแล้วเราค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะครับโมโหง่ายกับเรื่องราวที่ไม่ค่อยเป็นเรื่องทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะค่อยๆคิดแล้วมันก็จะผ่านไปได้เป็นอย่างดี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ